ครับสวัสดีครับจากช่องชัช ชัยภูมิชัยภูมิ ชัยภูมิบ้านเราเนี่ยครับวันนี้มาดูกันนะ Ford Auto Ford Auto สี่ประตู Ford Auto สี่ประตู นะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับนี่เลย ก็ ด้านฝากระโปรงก็มีนิดหน่อยนะนิดหน่อยนะครับอ่าโดยรวมก็สวยนะครับหน้า รูปหน้าตาได้ทรงไม่หย่อนไม่ยานนะครับ ครับ บรรจบกันนะ สวย นะ บรรจบกัน ครับเดี๋ยวจะใส่คิ้วให้ ครับนี่จะใส่คิ้วคิ้วด้านข้างให้ให้มันดุดันมากยิ่งขึ้นจริงๆอ่ะ เราจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเปลี่ยนคิ้ว เปลี่ยนคิ้วทั้งสี่ ล้อเลยทั้งสี่ล้อเป็นตัว Highlander สูงมาก สูง แล้วก็ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้อาเดี๋ยวผมถ่ายรอบข้างรอบคันให้ท่านได้ดู ไฟท้ายซ้ายขวา ยังไงครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่หักนะสภาพพร้อมใช้เลย รถ ต่อไปก็มาดูช่วงล่างก็มีกันโคลงโยกเยกให้นี่ นะครับ ก็ ใสๆ อ่าเดี๋ยวมาดูภายใน ภายในสวยมากเบาะหนังสวยมากนะครับ ไมล์สองแสนกว่านะ ไมล์สองแสนหนึ่งเองข้างในสวยกิฟเลยเป็นเบาะหนังด้วย ไม่ขาดด้วยนะครับไม่ขาดด้วย เอาดู โอ้สวยมากครับ นี่ สภาพดี อ่าข้างบนก็สะอาดนะเพดานสะอาด สะอาดเลย เอาลองเข้ามาดูรถได้นะครับดูผ่านช่องชัยภูมิทักมาโทรมาได้ที่เต็นท์ลุงน้อยรถบ้านนะนี่เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ขับสบายครับ เบรกก็เหยียบเหยียบกับเบรกแค่นั้นแหละ <laughs> โชคผมว่าไป อันนี้กล้องไม่รู้ใช้ได้ไหม น่าจะได้นะ ได้ไหมได้ยังไงก็ลองเข้ามาดูนี้เอ่อแผงแอร์ก็สะอาดมากนะ นี่ไม่แตกไม่หักโอ้สภาพดีเลยนี่ฟอร์ด ข้างในสวยครับฟอร์ดออโต้เอาบอกราคาเลย อ่าสามแสนห้าหมื่นเก้า หรือว่าใครดูผ่านช่องชัชภูมิก็อาจจะ สามแสนห้าถ้วนก็ได้ที่ยังไงก็เข้ามาดูนะครับที่เต็นท์ลุงน้อยรถบ้านบอกลุงน้อยว่าดูผ่านช่องช่องชัชภูมิมานะครับ รู้สึกว่าอากาศหนาวๆแล้วเสียงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ <laughs> สิบเจ็ดองศานะครับ <laughs> แถวบ้านผม แถวบ้านผมกันนะที่ไหนอะตำบลนาฝายอ้าวมาดูต่อ แม็กก็โอ้โห สวยงามอยู่นะ อ่ะ เอาละ ใครสนใจก็ทักมาโทรมาได้นะครับ นี่รับประกันเครื่องหนึ่งปีนะ เต็นท์ลุงน้อยรถบ้าน เข้ามาดูได้นี่ สำหรับฟอร์ดคันนี้นะครับ ถ้าเป็นพวกอ่ารีโวรีโวมันจะตกอ่าสี่สี่แสนกว่าบาทนะสี่แสนหรือห้าแสนไม่รู้นะสี่แสนกว่านี้แหละ อืม แต่สำหรับคันนี้ราคาเบาๆ จะได้เยอะจะได้เยอะคันนี้ครับนี่ เข้ามาดูได้นะครับฟอร์ดออโต้มาลองขับลองขี่ดู มาเช็คกันดูนะครับ มาเช็คกันดูมาเช็คกันดูนะครับ เดี๋ยวจะหาทาง อ่า เอาเอาพอแล้วพอแล้วมั้งอ่า กับคันนี้นะ ใครสนใจก็ทักมาโทรมานะครับ ไปแล้วไปแล้ว